มีมากอยู่แล้วอย่างแรกมันไม่ต่อเนื่อง คือกว่าจะสอนคนนึงขึ้นมาใช่ไหมเป็นอันนั้นก็เป็น cost ของบริษัทและที่ต้องมีพี่เลี้ยงหนึ่งคนไปปั้นไอเด็กคนเนี้ยปั้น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 เสร็จปุ๊บอ้าวออก หรือทำไปแป๊บนึงออกกำลังจะเป็นและกำลังจะได้ใช้สิ่งที่เราสอนมาทั้งหมดเนี่ยไปใช้งานและ ก็ออกปุ๊บมันก็ไม่ต่อเนื่อง
เราก็เลยแบ่งกลุ่มอยู่หลายประเภท กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มงานที่คาดเดาว่า turnover อยู่แล้วแหละ ด้วย task หรือด้วยของ gen ของคน
อืม
กับกลุ่มบางกลุ่มคือเป็นกลุ่มงานที่ด้วยคนหรือด้วย task มันอะ ไม่ค่อย turnover เพราะเราให้สวัสดิการดี ต้องคิดย้อนก่อนการที่คน turnover อะ มันเพราะอะไร หลักๆเขาอยาก hop เพื่อได้เงินเดือนมากขึ้นหรือเปล่าผมเห็นด้วยกับฝ้ายหมด
อืม
เรื่องของการต่อเนื่องนู่นนี่นั่น ก็เลยมองว่าจริง ๆ งานเนี่ยมันต้องถูกวางโครงสร้าง ใน structure ที่เหมาะกับองค์กรด้วย แต่ส่วนผมเนี่ยผมแก้ตั้งแต่ตอน recruit แล้ว คือคำว่า turnover ของผมคือ ถ้าที่ผ่านมามัน turnover แบบไม่ได้ quick turn อ่ะเราจะเอาคนแบบที่ไม่ได้ quick turn
ถ้าเห็นในเรซูเม่อย่างเงี้ยทุก3 เดือนทุก6 เดือนอ่ะอันนี้ก็
ไม่คุยละ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่เรียกมาเหมือนกัน โจทย์ในชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันยังมีหลายคำตอบนะ แต่ส่วนใหญ่เงิน เราว่ามันขึ้นอยู่กับ character ด้วย คนที่มองไกลหน่อยเขาอาจจะมองเรื่องของ career path
สำคัญที่สุดเขาต้องมองเรื่องเงินแหละ แต่ว่าต่อมามันก็คือเรื่องของ การใช้ชีวิตร่วมกับคนกลุ่มนั้น culture ในการทำงานได้ปล่อยของหรือไม่ career path เป็นอย่างไร แต่สุดท้ายผมเรียกว่า welfare สัดส่วนคำตอบเนี้ย 70%มาจากคนที่ผมเจอ ไม่ว่าในฐานะการทำงานณวันนี้หรืออดีตที่ผ่านมาที่ผมบริหารคนอื่นๆ และตัวผมเองที่ผมเติบโตมาจากการได้รับเงินจากคนอื่น
The Thinker ให้คุณได้ลองมาคิดกับนักคิด